ยังได้ครองบอลอยู่ครับไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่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 
อยู่ในแดนของ ที เอ็น เอ
ดีครับดีครับ
กระชากหนึ่งจังหวะสองหนึ่งจังนี้เจ้าชัดหลุดไปแล้วก็ลองยิงอ๋อฮะ เข้านะครับโอ้โห
เอ้าเข้าแล้ววะ
ผมนึกนึกว่าจะต่างนะนะโอ้ลูกนี้โอ้โห แล้วตัวนี้ก็คงคิดว่า
แล้วมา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 
แน่นอนครับแต่ยิงดีนะเมื่อสักครู่นี้ยิงแรงยิง เต็มข้อ หนึ่งตัวยังครับเนี่ย
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
ที เอ็น เอ ลบคืน
สวย
เจ้าต้อม
สวย
เจ้าตั้มครับ เจ้าตั้มนะครับ ตัดนะลูกนี้สาดยาวเลยครับโอ้โหดูบอลนะครับแน่นอนครับทักษะลูกแรงจริงๆนะ สาธิต
ยิงยิงยิง
โอ้โห
ยิง
ไปเลยครับลูกนี้หน้าประตูว่าไงจะตามถึงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห
เออสวยสวยแบงค์สวย
แก้คืนทำควันเลยครับ
ตามสวยตามสวย
เนี่ยนะครับเจ้าตั้มกับเจ้า แบงค์นะฮะเมื่อสักครู่นี้โอ้โห
เออเล่นให้มั่นใจให้มั่นใจเล่นน่ะ สวยสวย
กี่จังหวะเนี่ยประมาณสามจังหวะเมื่อสักครู่นี้ให้บอล
สวยตามสวย
แน่นอนจริงเลย เอาละครับสุดยอดสุดยอด นี่แหละครับต้องต้องให้เสียประตูก่อนนะฮะ
ครับ ให้โดบหัวใจวายโดบอ่ะ
ถึงจะเกิดเขาเรียกว่าเกิดอารมณ์
แล้วไหนไม่เจอกันอีก
เออ ก็เขาลืมทีมผม
เนี่ย
เออ
เอาละฮะ
ก็เลยจับมาใช้วันเสาร์ไงทีมเขาบรรดาแมงเขานี่บายเขาไม่ไม่มา
มาดามแมนไปวันอาทิตย์
สีขาวครับ
ไม่รู้ครับเขา ถอนมั้ง
เนี่ย
เอาลิฟต์เขามารับ แค่อยากเล่นครับปั้นเกมขึ้นมาใหม่ครับออกริมเส้นด้านขวา เล่นเล่นได้ทุกคนนะฮะ แน่นอนเอาละอยู่ที่เกมใครจะสวยงามกว่ากัน
ช่วยกันได้ช่วยกันได้ช่วยกันได้
ไม่รีบไม่ร้อน ยิงยัดเข้าไปครับ
ไกลไปสัตว์ไกลไปก็ไปหน่อย
ยัดลูกนี้จังหวะสอง
ไกลไป
ไม่เป็นไรครับหลุดออกไปนอกประตู เดียวนะ เจ้าเดียวเจ้าเดียว ไปอีกแล้วครับนี่แหละครับจังหวะสวนกลับว่าไงภูวินัยเอาอยู่ไหมมาตุลรักษาประตู
ยืดเยอะระวังเจ็บนะยืดเยอะ
สีดาเจ้าดานะฮะ ครับแพท เจ้าแพทโอ้ ยังได้ครองบอลอยู่นะฮะ จังหวะนี้ ผู้รักษาประตูก็ดูจังหวะและโอกาสนะครับยังได้เปรียบอยู่นะฮะก็ไม่ไม่เบรกเกม โอ้โหแน่นอนครับนี่
ช่วยกันไล่ช่วยกันไล่ช่วยกันไล่
คิดวิเศษ แน่นอนนะ เจ้าคิง ไปครับจังหวะนี้สวนกลับมาแล้ว
สวย
ภูวินัยยืนรออยู่หน้าประตูไม่ได้เลยเดินออกมา